สวัสดีครับ อยู่กับเซลล์น้อยอีซูซุคิงยนต์อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเซลล์น้อยจะพาไปดูศูนย์อีซูซุคิงยนต์นะครับ ในตำแหน่งศูนย์ซ่อมบำรุงกันนะครับ อันนี้ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้าศูนย์อีซูซุคิงยนต์นางรองเนาะสำหรับลูกค้าที่นำรถบรรทุกมาเข้าศูนย์บริการนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ถ้าเอามาเป็นตัวลูกพ่วงด้วยนะครับ ก็สามารถจอดอยู่ที่ข้างหน้าศูนย์บริการได้เลยนะครับ เราก็จะมีพื้นที่จอดนะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกแล้วก็ไม่เกะกะในการนำรถเข้าศูนย์เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้ามาดูรถมาดูอะไรก็สามารถจอดรถปิกอัพด้านหน้าศูนย์อีซูซุก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปจอดที่ข้างในรั้วที่อีซูซุก็ได้นะครับ อันนี้เป็นศูนย์บริการของอีซูซุนะครับ เราให้บริการซ่อมบำรุงรถยนต์ทุกชนิดนะครับ รถยนต์อเนกประสงค์ด้วยนะครับ ทั้ง 4 ประตูทั้งแคปเนาะแล้วก็อีกฝั่งด้านนั้นนะครับ ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นจุดซ่อมบำรุงของรถบรรทุกนะครับ ก็ถ้าลูกค้านำรถเข้ามาแล้วก็เอารถมาจอด แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาต้อนรับนะครับ เพื่อที่จะมาลงบิลนะครับ เพื่อที่จะได้นำรถเข้าศูนย์บริการเนาะเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการของเรานะครับ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายเบอร์โทรแล้วก็เวลานัดหมายให้นะครับ อันนี้เราเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เริ่มบริการตั้งแต่8โมง30ถึง17โมง30นะครับ8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะครับ5โมงครึ่งเนาะเบอร์โทรติดต่อก็ 044 631 500 นะครับ หรือว่ามีเบอร์นัดหมายล่วงหน้านะครับ อันนี้สำหรับลูกค้าที่จะนำรถเข้าสู่บริการก็สามารถโทรมานัดหมายล่วงหน้าได้นะครับ ที่เบอร์โทร 044 245577 นะครับ ก็นัดหมายล่วงหน้าในการนำรถเข้าศูนย์ได้ 1 วันนะครับ เพื่อที่จะลดเวลารอคอยเนาะเราจะได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วในการนำรถมาเช็คนะครับผมแล้วก็เราก็ยังมีทีมงานช่างคุณภาพนะครับ ที่คอยให้บริการกันที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำรถเข้าศูนย์นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับเสี่ยวน้อยก็พามาดูศูนย์บริการเนาะเดี๋ยวก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับช่องซ่อมบำรุงของรถยนต์ แล้วก็รายละเอียดช่องซ่อมบำรุงของรถบรรทุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้สั้นๆนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ